ป๊าดนู่นน่ะ ดกคัก คือมันยังไม่สุกนะคะเนี่ย คือเป็นพวงเลยอะ ไม่รู้จะมีคนมาเก็บหรือเปล่านะแต่ว่า
ปลายเดือนสิงหานี้ก็จะครบรอบสามปีที่มาอยู่เยอรมันแล้วนะ เวลาผ่านไปไวจริงๆ นี่เราจากบ้านมาจะสามปีแล้วเหรอเนี่ย ช่วงนี้ไม่อยากจะถ่ายหน้าตัวเองลงโซเชียลเลย เมื่อไหร่ความสดใสจะกลับมาเนาะหน้ามันคือเป็นหมองๆคล้ำๆขนาดพยายามแต่งหน้ากลบแล้วนะ มันยังได้เท่านี้แล้วถ้าบ่แต่งล่ะ มีคนบอกว่าถ้าท้องแล้วหน้าแม่ไม่สดใสดูหมองคล้ำมีสิวมีฝ้าจะได้ลูกชายจริงไหมเราก็จะไปต่อวีซ่ากันนะคะ
วันนี้
ไปก่อนเวลาพี่ทอมบอกว่าเดี๋ยวฉันจะพาเธอนั่งรถไปทางอื่นชมวิวกัน แต่ว่าอากาศมันก็บ่เป็นใจเลย ฝนตกซะงั้นหน้าร้อนแต่ว่าฝนตกดีดีจ้ะ มาถึงแล้วนะคะ นั่งรอคิวกันไปก่อน คนอพยพมาอยู่เยอรมันก็เยอะเหมือนกันนะ ต่อวีซ่าเสร็จแล้วค่ะ ที่นี่จะพามาเบิงหน่วยอันนี้ค่ะ แบล็คเบอร์รี่จ้ะดกดก
ป๊าดนู่นน่ะ ดกคัก คือมันยังไม่สุกนะคะเนี่ย คือเป็นพวงเลยอะ ไม่รู้จะมีคนมาเก็บหรือเปล่านะ แต่ว่าคนที่นี่เขาไม่ค่อยกินนะเขาชินแล้ว โหดกมาก
บ้านนอกเขากรุงอีกแล้วจ้ะ เจอผลไม้บ้านเขาถึงกับตาโต มันกำลังสุกเยอะเลย เห็นแล้วก็ต้องชิมเนาะ คนเขาก็เดินผ่านไปผ่านมานะ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจที่จะมาเก็บกินอย่างเรา มันเป็นผลไม้แบบเบเบมาก อยากมากินผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต้องมาช่วงหน้าร้อนค่ะ มีทุกสายพันธุ์ มันสุกเป็นลูกแดงๆแล้วนะ แต่มันก็เปรี้ยวมาก กินไปก็จะตาส้มตาหวานไปพุนละค่ะ พี่ทอมบอกว่าเธออย่าหากินไปทั่วหลาย เห็นอีหยังก็อยากกินไปเบิด คิดถึงลูกในท้องแหน่ที่มันมีพิษ เอาฉันก็รู้อยู่เด้ล่ะว่ามันกินได้ ช่วงแพ้ท้องฉันบ่อยากกินบักส้มเลย ตอนนี้ก็ให้ฉันกินแน่ มาต่อวีซ่ารอบนี้เขาก็ให้เป็นวีซ่าถาวรแล้วนะคะ ถ้าโดนสามีทิ้งเขาก็จะไม่สามารถถีบหัวส่งเรากลับประเทศไทยแบบง่ายๆแล้วแหละ เขาให้ใบแทนตัวนี้มาใช้ก่อนนะคะ เดี๋ยวบัตรประชาชนตัวจริงเราต้องไปรับอีกทีหนึ่ง รอให้มันครบสามปีบริบูรณ์ก่อน ใบนี้ก็ใช้ได้ถึงมกราเลยค่ะ